สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกมมันมาอีกแล้วครับ ด้วยความว่าเราผมรอ Slender Man จนแบบรากจะงอกอยู่แล้ว ผมเลยกลับมาเล่นเกม Amnesia The Dark Descent ในโหมด Custom Story ที่มีชื่อว่า The Death House นะครับ ที่แปลว่าบ้านแห่งความตายนะครับ แม่ห่างหายกันไปนานเลยนะ Amnesia หลังจากทำไว้โอ้โหหลายเดือนเลยแหละกว่าจะพอกลับมาเล่นไม่รู้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับแมทเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ แม่ ผมก็รอแบบรอนานมากอะ Slender Man นะรู้สึกอันต่อไปจะเป็นตะลุยในสวนสนุกหรือเปล่าไม่แน่ใจมันออกเดือนไหนผมรอตั้งนานมันไม่ออกสักทีผมเลยว่ามาเล่น Amnesia แก้เซ็งดีกว่า มาเริ่มเล่นกันเลยครับแม่ ก็รู้เกมครับเกม Amnesia เป็นเกมการผจญภัยของนายแดเนียลนะครับที่ตื่นขึ้นมาในคฤหาสน์ในเวอร์ชั่นของเนื้อเรื่องหลักนะครับ ซึ่งนี่ Custom Story เป็นเนื้อเรื่องพิเศษที่ชาวบ้านทำมาให้คนอื่นเล่นนะครับ โอ้ย ต้องขอโทษด้วยนะครับที่การขยับมันค่อนข้างแบบ แปลกๆนิดนึงเพราะผมเพิ่งเล่นเลยเพิ่งกลับมาเล่นเลยมันยังไม่ชินนะครับTinderbox นี่คือแสงสว่างประทีปของเราในเกมนี้เลยนะครับ อ๋อใช่ <laughs> ลืมไปโทษ แหม เกมนี้ผมก็นะ ความหลอนก็ไม่ต้องพูดถึงกันความหลอนก็ระดับโอ้ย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  เป็นการมันถ้าพูดกันโดยตรงก็คือถ้าเป็นนิยามของเกมนี้ก็คือเกมตะลุยบ้านผีสิงครับผมว่าเพราะเราสู้ผีไม่ได้ไงครับ ปัญหาใหญ่ของเราเลยครับ ไอ้ตู้จะมีอะไรไหม ปึ๊บปึ๊บ เราฝึกเข้าตู้ซะหน่อยนะครับ เอาโอ้โหฝึกเข้าตู้โอ้โห กูยังเข้าตู้ดิสเมียบเหมือนเดิมแหม อ๋อมีแหลกเล็กน้อยครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเมื่อเราเก็บกุญแจเนี่ย ความซวยก็จะบังเกิดนะครับ โอ้ย โอเคโอ้ย โทษทีครับขยับตะคิดตะเกิดติดขัดเล็กน้อยนะครับ จับปุ๊บนี่ต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ มีอะไรโอ้โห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  โอ้โห โอ้โหหลอกตั้งแต่เปิดเกมเลยเหรอเนี่ยโอ้โหรู้สึกผมเลือก custom story ที่โหดไปหรือเปล่าวะตอน Battle Test นี่ที่ชอบนี่ผมว่ามันค่อนข้าง soft นะเนี่ย กึกกึกกึกอ๋อลืมโทษต้องใช้กุญแจ โอ้โหมืดได้อีกครับ โอ้เชี่ยแม่ <laughs> ผมเกลียดเวลาโดนหลอกนี่จังเลยโอ้มัน <laughs> หลบไม่ได้อ่ะน่ากลัวเชี่ยเลยอ่ะผมว่า โอ้ย เอาแล้วใครมานอน พี่มานอนทำแป้อะไรวะเนี่ยโอ้โหโดนมัดถุงด้วยอะไรเนี่ยกระดาษเก็บกระดาษ ไม่ต้องสนใจครับกระดาษมันเป็นสิ่งอะไรที่แบบ ไม่สำคัญมากในเกมนี้ โอเคอ้าวทินส์บอกไม่ขีดนำแสงไฟนะครับ ไอ้ โอ้เชี่ย <laughs> โอ้ยมึงจะลอยกูอีกกี่ทีเนี่ยโอ้ยขนลุกแล้วกูอยากเลิกแล้วเนี่ย โอเคนะครับแม่ ผมจะพยายามเล่นให้จบนะครับครั้งก่อนที่ใช้เวลาเล่นพอสมควรเลยนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยไม่เคยเก็บไว้ตอน ปึ๊บมีอะไรไหม เอ๊ะอะไรวะ อ้าวมันแตกละ ไม่มีอะไรนะเราลุยกันต่อเลยดีกว่าเอ๊ะ ผมต้องลืมเก็บอะไรแน่ๆ ทำไมรู้สึกว่า โอ้ มันเสียงอย่างนี้เลยเหรอ แล้วรับประกันครับอ้าวประตูเปิดออกด้วยเยี่ยมไปเลย เสียงอะไรวะ โอ้ตุยเชี่ยเฮ้ยเปิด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 โอ้ย สามรอบแล้วเนี่ยไอ้พวกผีจีนแดงไอ้พวกผีเก๊ะ มีอันเดียวครับ ไปต่อเลยครับไปกันต่อเลย กำแพงผีสิงอย่าไปสนใจมันครับเราลุยกันต่อเลยดีกว่า อ๋อ รู้สึกแบบนี้มันจะทำให้ผมตกใจได้บ่อยมากเลยนะครับ อะไรเนี่ย ตึงตึงกุญแจนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 เย็ดเค อะไรของพวกมึงเนี่ย มึงจะหลอกกูอีกกี่ครั้งเนี่ยมึงถึงจะสะใจพวกมึงเนี่ย เก็บกุญแจได้แล้วครับลุยกันต่อเลย โอ้ย ขนลุกเลย ไอ แนวทำให้น่ากลัวอย่างเดียวนี่ทำเอาตกใจอย่างเดียวนี่มันน่ากลัวนะเนี่ย ต้องใช้กุญแจอีกแล้ว นี่ เรียบร้อยครับ อ๋อผมลืมเล่าประวัติของเกมนี้สินะครับ ก็เป็นเกมบ้านผีสิงครับ เป็นการผจญภัยของนายแดเนียลนะครับ ที่ต้อง มาอยู่ในบ้านผีสิงนี้โดยที่ไม่ได้เจตนาเลยนะครับ อ๋อทิ้ง the box ทิ้ง the box โทษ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ๊เจ๊ โอ้โห มีอะไรไหมอยู่ตามซอกตามหลืบ เกมนี้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่กลัวหรือคนที่อะไรนะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งเลยครับ ว่าอย่าเล่นคนเดียวครับ <laughs> เพราะมันน่ากลัวจริงครับ นี่ผมโดนหลอกไปหลายรอบแล้วถึงจะเป็นผีเก๊ก็เหอะ ไม่เป็นไรเรามีน้ำมันเยอะ ก็เป็นเกมตะลุยบ้านผีสิงนะอย่างที่บอก3รอบแล้ว แล้วโดนขัดจังหวะโดยการเก็บของตลอด โอ้ย ก็เป็นเรื่องของนายแดเนียลนะครับ ที่ตะลุยกันอยู่ในบ้านผีสิง เพื่อค้นหาว่าตัวเองทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ และมาอยู่ที่นี่ทำไมนะครับ ตัวเกมก็จะเน้นผจญภัยวิ่งหนีผีครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ สำหรับที่คนสนใจอยากจะเล่นก็ไปหาลองเล่นกันได้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง เปิดไม่ออก ก็ การที่ผมกลับมาเล่นนี้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรมากมายเลยครับ เพราะผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า ผมกำลังรอ Slender Man อยู่ ไม่รู้ยิ่งเล่นเกมไอ้เนี่ยยิ่งติดเลยครับ Slender Man เนี่ยแหมไอ้บ้าใส่สูทนี่เป็นอะไรที่ได้ใจมาก มีอะไร อุ้ย อุ้ย อะไรวะ ฟอร์ดโลด้า อุ้ย อุ้ย กุญแจหล่น อ้าว ได้กุญแจแล้วครับ แม่ สัจธรรมของเกมนี้นะครับ เวลาหนีผีครับ ผมได้ศึกษาอย่างถ่องแท้แล้วนะครับ คือ หลบอยู่ในมุมมืดนะครับ หรือหลบอยู่ในตู้หรือกล่องอะไรสักอย่างนะครับ ที่มีจะปิดบังร่างกายเราได้ แล้วก็อย่ามองหน้ามันครับ ถ้าเราเห็นมัน มันก็เห็นเราครับ นั่นเป็นสัจธรรมของผีของเกมนี้เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถหลบผีได้อย่างรวดเร็วและฉับไวมากขึ้นนะครับ อ้อ แล้วมีอยู่ ผมสงสัยอยู่ช่วงนี้นะครับ รู้สึกจะเป็นน่ารักจุงเบยนะครับ ผมได้ไปศึกษามาแล้วว่าคำว่าจุงเบยในภาษา ของที่ไหนสักแห่งนี่แหละครับ มันแปลว่าจักระแล้เปียก ผมไม่เข้าใจว่าคนไทยเอามาใช้แบบน่ารักจุงเบย น่ารักจักระแล้เปียก มันโดนชมอย่างนี้มันน่าดีใจตรงไหน อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับ เข้าสู่อารมณ์เกมก่อนนะครับ เสียงอะไรวะ อุ้ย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 เชี่ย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  โอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยไปไหนแล้ววะ โอ้ยเหี้ยขนลุก โอ้ยฝัดโลด้าเกะกะจริง เก็บไม่ได้ โอเคครับเก็บได้แล้ว โอ้ยทำไมรู้สึกผม custom นี้ผมเจอแต่ผีจีนแดงบ่อยจังเลย โอ้ยขนลุกจริง ไม่มีอะไรแล้วบ้านนี้แสงมันแยงตาเหลือเกิน Tinderbox รู้สึกจะเยอะเหลือเกินแต่ไม่รู้จะให้ผมไปจุดตรงไหนนะเนี่ย โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยครับเกมนี้ แม่ ถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียว ชึบปึ๊บ โอ้ยเชี่ย บ้าเลย กูจะเลิกเล่นดีไหมเนี่ย เริ่ม กูเริ่มกลัว custom story นี้ขึ้นทุกทีทุกทีเลยนะเนี่ย มันไม่ได้ไล่เหมือนผมตอนเหมือน Battle Pass ที่ผมเคยเล่นนะครับ มันไล่แบบ มันไม่ได้ไล่อ่ะมันทำให้เราตกใจอย่างเดียวอ่ะ เก็บไม่อีก อ๋อใกล้หมดแล้วนะครับน้ำมัน อ๋อนี่เป็นแบบขวดเล็ก ผมยังไม่ได้เดินสำรวจทางลองสำรวจทางนี้ดูนะครับ กุญแจที่มีอยู่นี่ใช้เปิดอะไร ไม่เห็นบอกอะไรเลย โอ้ยการศึกษาต่ำจริง ใช่กุญแจดอกนี้หรือเปล่าอ้าวใช่ซะด้วย น่าสนใจจริงน่าสนใจจริง เอาละครับเราก็เข้ามาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะครับไม่รู้มันที่ไหน ฟึบฟึบมีใครดักรอเลยอยู่หรือเปล่าตู้เนี่ยครับน่ากลัวมากๆไอ้ถ้าตู้ที่ปิดนี่ผมว่าไม่น่ากลัวเท่ากับตู้ที่มีแง้มนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนนี่สูงมาก เก็บไม่ได้ ต่อย ฟึบฟึบ ระวังหลังไว้ครับ ทุกครั้งต้องปิดประตูนะครับ อุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียง โอ้โห อุ้ย เอ้ากูตกแมปอ้าวเหี้ยอะไรวะมีตกแมปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับโทษทีครับโทษทีตะกี้มีตกแมปครับผมงงเลย ถึงกับงงกันเลยทีเดียวครับโอ้ผมงงงงมากงงเต็กกูมาตกแมปด้วยอะ แล้วก็ด้วยความคลาสสิกของเกมนะครับ ผมจะจดจำไว้ครับว่าไอ้กล่องนั้นเป็นกล่องเกย์ครับ <laughs> อ๋อใช่ครับผมลืมบอกไปว่า เอ๊ะเปิดไม่ได้ฮะ มันล็อกนี่หว่ากูมันเป็นยังว่าทำไมเปิดไม่ได้ความก็คือถ้าผีมันได้ฆ่าเราแล้วครับมันจะพอใจเป็นอย่างยิ่งแล้วมันก็จะหายไปครับ นั่นแหละครับเป็นความดีความเห็นใจของคนสร้างเกมเลยนะครับที่สร้างเกมนี้มาเพราะว่าถ้ามึงฆ่ากูแล้วมึงยังไม่หายนี่คือกูยากที่จะหนีอะ <laughs> แล้วตะกี้ตายแบบ <laughs> บั๊กอะ <laughs> น่าหดหู่มากโอ้ยแม่งน่ากลัวเหี้ยๆตายแบบนี้ก็มีเว้ยโอมก็งงกับตัวเองเหมือนกัน ต้องขอโทษด้วยครับตะกี้มันแปลกมันแปลกแปลกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราจะเล่นแบบไม่มีคัดไม่มีอะไรเลยนะครับเราจะเล่นแบบเป็นยาวให้มันจบไปเลยครับดูซิมันจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ตึงตึ๊ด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 อ้าว ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าพวกคัตตอมตอรี่คือจะให้ผมรู้เรื่องไหมผมไม่อ่านอยู่แล้วไง อ้าวเก้าอี้บักเก้าอี้ไปเสียบมันไม่เสียบอะไรทั้งนั้นวะเออเว้ย เก็บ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 ไอ้ อะไรเนี่ยลูกอลาวมองให้รอบโอเคขอบคุณครับ ไอ้กระดาษพวกนี้มันช่วยได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมว่านี้นี่มันก็โอ้โหมืด มืดไปนะเนี่ย โอ้เชี่ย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  โอ้โหดักดัก กระดึบกระดึบกระดึบค่อยๆเดินไปครับอย่าใช้ไฟนะไฟเป็นตัวล่อมันเลย โอ้ย ติดอะไรวะ มองไม่เห็นเว้ย เออ <laughs> เอ้กูก็ทำเหมือนแบบโจรย่องเบาจริงเลยเนี่ย ไม่มีอะไรอ่ะวางไว้ที่เดิม โอเคครับเป็นทางยาวครับ ไปกันเลยไปกันเลย โอ้ยเกลียดไปการประดึงประตูอย่างนี้มากเลยผมว่าผมปิดดีกว่า เมื่อไหร่นี่ชื่อ เอามีกุญแจให้เก็บนะครับ ผมว่าแม่งผมต้องโดนดักแน่เลยว่ะ ผมรู้สึกว่าการสร้างห้องแบบนี้โดยสัจธรรมแล้วผมควรจะหลบในตู้ เก็บปุ๊บวิ่งเข้าตู้อย่างเดียวครับ เอ๊ะ นั่งรอสักพักครับ ผมว่าผมไม่ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหม เอ๊ะมันก็ไม่มีอะไรนะเนี่ย เอ้ยไม่มีอะไรจริงด้วย ผมคาดการพลาดแฮะ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะไม่รู้อะ เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะ ใจจดใจจ่อครับตัวอะไรวะ มันมาไหมวะ ผมรู้สึกถึงพลังงานอยู่ข้างหน้าได้เลยครับแม่อยากจะเชิญคุณริวจิตสัมผัสมาเหลือเกิน หรือมันอยู่อีกห้องหนึ่งวะเพราะผมปิดประตูไว้อะ ใช่เลยครับมันอยู่หลังประตูบานนี้เลยครับ ผมควรทำยังไง <laughs> โคตรน่ากลัวเลย อุ้ย เชี่ยแล้วครับท่านผู้ชม เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ทำไมมึงดึงเชงกับกูอย่างนี้ มันทำอะไรของมันวะน่ะ โอ้ยอุ้ย เอ้า ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่รักครับ ท่านผู้ชมที่รักครับ ผมควรจะวิ่งหนีดีไหมหรือผมควรจะซ่อนตัวต่อไป ผมควรจะยังไง ผมว่า ลุยกับมันเลยดีกว่า ลูกผู้ชายตัวจริงเว้ย ผมรู้ว่ามึงอยู่ข้างนอกโอ้ยติดประตูด้วย ก็กูจะเปิดอะ <laughs> เฮ้ยมึงเข้ามา เอ้ยนั่นแหละแจมมาเลยมา กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ยโอ้ยซุปล็อกหลบครับ รู้จักไหมเจโชสอนกูมาอินิเชียลดีโอ้โหกูไปเลยครับมึงปึ๊บ ปึ๊บปิดประตูเลยครับมึงกูปิด <laughs> ไปแล้ว กูรู้ว่ามึงตามกูรู้ว่ามึงตามกูไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เกือบครับเกือบชิวเฉียดจริงๆ โอ้ เราได้อะไรมาบ้างได้กุญแจ เรายังไม่สำรวจทางนั้นครับเซนส์ผมดีเสมอครับในการหาทางออก ผมว่าไอ้ที่เราได้มาต้องเอาไว้เปิดฝั่งนี้แน่นอน ไม่กล้าเคปเปอร์จริงๆเลยโอ้โหฉลาดสุดๆเฮ้ยกูจะทำเสียงหล่อทำไมเนี่ย แล้วเราก็มาอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ กำแพงจะเห็นว่ากำแพงยังบั๊กไลเยียไม่ใช่กำแพงบั๊กนะครับ ขนาดผมมีตะเกียงมันยังมืดเลย มีอะไรไหม เหมือนจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้โอ้ยเปิดไม่ได้ สร้างกล่องมาว่างเปล่าเพื่ออะไร ปึ๊บมีอะไรไหมปึ๊บไม่มี ไม่มี ให้กูเข้ามาทำเอ้ยอะไรวะ อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วสร้างห้องนี้มาทำแปะอะไรวะ ผมถือตะเกียงแล้วใช่ไหมนี่ทำไมผมรู้สึกว่าใช้ Tinderbox สักหน่อย รู้สึกมันจะมืดเหลือเกิน โอ้โหมืดเลยอ่ะมืดได้อีกอ่ะ เอออ้าว เออ เออเราเรียนรัดไปหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยว โอเค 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 ล็อกโอเคโอเคโอเค ปึ๊บ ไป ให้โดดข้ามไปก็คงทำไม่ได้ การที่มีท่องซุนอย่างนี้แปลว่าเราต้องเป็นแรงงานมนุษย์อีกแล้ว อ๋อขอโทษด้วยมืดหน่อยนะครับ เอ้ยรู้จักไหมThe Avenger The Hulk นะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวจะตกนะเนี่ย อ๋อ แล้วทำไมผมสร้างที่ผ่านอย่างนี้ โอเคโอเค โอ้ย แมปนี้ตกใจมากๆเลยอ่ะ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย อะไรวะ ได้ยินแต่เสียงเว้ยไม่รู้มึงอยู่ไหน อุ้ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยไม่รู้อะได้ยินแต่เสียงอะไปแล้วอะ ไม่รู้อะ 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 หาที่อยู่ก่อนเลยไม่รู้อะ โอ้ โอ้ รู้สึกจะไม่ใช่ผีเก๊ด้วยนะครับไอเสียงเนี่ยตอนแรกเจอผีเก๊ หรือมันอยู่ในห้องนี้วะหรือมันอยู่นอกห้องผมว่ามันอยู่นอกห้องมากกว่าตะกี้ได้ยินเสียงแต่ผมเก็บกระดาษแผ่นนั้นละ ต้องเก็บของแบบมืดๆต้องขอโทษด้วยนะครับที่ว่ามืดไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเปิดไฟมันจะรู้ว่าเราอยู่ไหน เอ๊ะเหลือ tinder box เท่าไหร่6 อันไม่เป็นไร เจอกระดาษลันโอ้ขอบคุณที่แนะนำกูอยากจะวิ่งเต็มที่ละ โอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ย ไปแล้ว กูเห็นแล้วไม่ใช่ผีเก๊ด้วย โอ้ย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  เชี่ยเชี่ย เฮ้ยเปิดสิเว้ยชิบหาย ต้องใช้อะไรวะ ใช้นี้แน่เลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย อ้าวเอ๊ะกูขึ้นกูลงวะเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ โอ้ โอ้ย เฮ้ย อ๋อ โอ้ย น่ากลัวมากๆน่ากลัวและตกใจมากแบบนี้โอ้ยโอ้ยบ้าจริงทำไมไม่ผมไม่นึกอยากจะเล่นเกมอื่นมาเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย สงสัยต่อไปจะเป็นประตูที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับ ต้องเป็นประตูบานนี้แน่ๆอ้าว เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ อ๋อกลับมาอีกครั้งนะครับ <laughs> พอดีผมงงว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ไปต่อไม่ได้สักที ก็คือ สาเหตุคือ ผมลืมเก็บกุญแจครับ <laughs> มัวแต่วิ่งหนี โอ้ย น่ากลัวเชี่ยๆน่ากลัวจะลืมเก็บกุญแจเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่โทษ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 โอ้ยแบบนี้น่ากลัวจริงครับขอบอก เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกลัวมากอะกลัวจะลืมเก็บกุญแจ ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป โอ้ยโอ้ย ผมก็เดินวนอยู่เกือบเป็นครึ่งชั่วโมงครับผมไม่ว่าเอ๊ะผมลืมอะไรวะทำไมผมเปิดประตูบานนั้นไม่ได้ที่แท้ผมก็ลืมเก็บกุญแจครับ ซื่อบื้อจริงก็ต้องขอโทษด้วยทุกท่านแม่แล้วก็มาเริ่มกันใหม่ดีกว่าแม่ รู้สึกจะมีหลุดไปหลายรอบเหลือเกินเอาใหม่ตอนนี้เรามาอีกครั้งครับ เพื่อตะลุยกันต่อไปโอ้ย ม้วนเดียวให้จบม้วนเดียวให้จบ โอ้ยน่ากลัวเชียน่ากลัวไปแล้ว 7K มากๆ ถามว่าทำไมผมต้องเล่นทั้งที่กลัวไม่มีอะไรจะเล่น ไม่รู้ว่าทุกท่านอยากจะผมเห็นมีบางคนว่าอยากจะเสพเกมนี้ ผมเลยเสพให้เลยเต็มที่ ดูสิผมต้อง นี่ เรียบร้อยในที่สุดเราก็มาถึงประตูบานนี้สักทีดูซิให้เราทำอะไรเอ๊ะขยับไม่ได้ให้เรามองเลยเฮ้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 ยอะไรอะไรอ้อ อ๋อ จบอย่างนี้เหรอ สรุป ผมเดินทางมาตั้งนาน หาทางออกวิ่งผ่านมาจนเจอผีหลอก 4-5 รอบ เพื่อมาโดนฆ่าเนี่ยนะโอ้โห ตอนจบมึงเชี่ยมาก ขอบคุณในการรับชมนะครับแม่จบไปแล้วสำหรับ Amnesia The Dark Descent ในโหมด Custom Story ที่มีชื่อว่า The Death House นะครับ น่ากลัวเชี่ย สวัสดีครับ The End เย่จบไปอีกอันหนึ่งแล้วนะครับแม่ตอนจบเชี่ยมากขอบคุณในการรับชมนะครับ